นี่ครับ อย่าเพิ่งเห็นกันครับผม นี่ครับ ดูครีบดูเครื่องครับผม ครับ วันนี้ก็ ตอนเช้านะครับผมนะ มาดู สภาพปลากัดวันที่2ครับผมนะ ที่ตะเบนได้เอามาครับ ก็มาให้อาหารเหมือนเดิมครับผมนะมาให้อาหารครับตอนเช้าครับ เดี๋ยวมาดูเขาจะ พองหรือยังครับผมนะเขาหายตื่นหรือยัง ก็ยังไม่พองเลยนะครับผมนะ ยังไม่พองเลย อ่ะพองแล้วครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมพองละ นี่ครับ ตรงนี้ไม่มีแสงนะครับ แสงไม่เข้าเลย อ้าวทำไมหางตก <laughs> ทำไมว่ายน้ำหัวเช็ด นะ นี่ครับ ก็เป็น น่าจะเป็นพวก นีโม่นะครับนะนีโม่หลายๆสีครับ โอ้ตาเบนก็ไม่รู้หรอกครับนะตาเบนเรียกรวมๆปลากัดแฟนซีไปเลยแล้วกันครับ นี่ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะคอมเมนต์บอกกันด้วย ตัวสุดท้ายนี้ไม่พองครับผมนะไม่พองไม่สู้เลย ต้องพักไปอีกครับตัวเมียครับ นี่ตัวเมีย อ่ะเดี๋ยวให้อาหารครับผม ตัวละ5 เมตรพอครับ โอ้อาหารก็จมไวนะครับผม อาหารจมไวมากเลย ตัวริมสุดไม่สู้เลยนะครับผมนะ <laughs> ฟอร์มไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปรัดครับผมนะ อ่ะพองแล้วครับพองแล้วพองแล้ว นี่ครับ น่าจะเพิ่งเห็นกันครับผม นี่ครับ ดูครีบดูเครื่องครับผม ไงครับ ดูครีบดูเครื่องครับ นะได้อยู่นะครับผม วันนี้ตาเบนก็ อัปเดตให้พี่น้องดูครับผมนะ ตัวเมียก็ ท้องก็เริ่ม ป่องไม่มากนะครับผมนะมีตัวกลางเนี่ยครับนะ ป่องมากหน่อย ก็ เลี้ยงเขาไปก่อนครับเลี้ยงเขาไปก่อนอย่าเพิ่งรีบเพาะครับนะพักเขาไปก่อนเพิ่งเอามาเมื่อวานครับผม ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมนะ จะเป็นอัปเดตเรื่อยๆครับผมนะสวัสดีครับ